ครับสวัสดีครับ วันนี้ตามต่อหวยลาวพัฒนา ตัวเด่นนะตัวเด่น ตัวเด่นสำหรับวันนี้นะครับ นะ เรามาดู มาดูเมื่อวันจันทร์นะครับเนี่ยวันจันทร์เลขที่ผมให้ไปนะ ตัวเด่นก่อนนะ ตัวเด่นวันจันทร์นะวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะ ไปดูตัวเด่นตัวนี้ไม่ต้องสนใจวันนะตัดทิ้งไป เป็นคลิปของตัวเด่นนะ เก้าเก้าสองนะครับ เก้า สูตรเข้าทุกสูตรนะ นะ ตัวนี้ตัวแปร จับไปที่ตัวชนนะ ชนกันหกนะ เนี่ยตัวรองมันอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งผมไม่ได้จับนะผมคิดว่าดับนะ ก็ติดดับนะ ติดดับ ก็เลยไม่ได้ใช้นะ นี่ห้าแปดนะ แปดห้า ไม่เป็นไรมาดูวันนี้นะมาดูวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขเลขที่ผมให้ไปนะนี่เลขที่ผมให้ไปนะ บนสี่ นะ บนสี่ชุดนะ สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าตัวนี้นะ สองเก้า เนี่ยบนห้าแปดนะเอาแปดห้าห้าแปด ได้ ส่วนล่างนะมีหกชุดนะ สามเก้าสี่เก้า สี่ศูนย์สามศูนย์สองเก้าสองศูนย์นะ แบบจับตามแต้มมาแต้มสองนะจะบอกแต้มหนึ่งนะสองสองเก้าอะ เก้าสองสองเก้าผมบอกว่าเลขมันออกตัวเก่าได้อะ ก็ถือว่าเข้านะ เข้าบนล่างตัววิ่งตัวเด่นนะตัววิ่ง เอาเก้านะหกกับสาม ตาย เลขเลขชุดนี้ที่มาจับอีกศูนย์หนึ่งนะ จับหาตัวแปรนะ ไปที่เก้าสามชนตัวนี้นะชนบนล่าง เนี่ยมาสองเก้า ไม่ต้องเลือกตามผมก็ได้นะไม่ต้องเลือกตามผมอะ แต้มพลาดได้ฮะ มาดูวันนี้นะมาดูวันนี้ <coughs> ตัวเด่นนะ ตัวเด่นวันนี้นะ สูตรแรกนะ หกเจ็ดแปดสูตรสองห้าหกเจ็ดสูตรสามแปดเก้าศูนย์สูตรสี่หนึ่งสองสามมาดูสูตรแปรนะตัวแปรนะครับ สูตรหนึ่งได้สี่ห้าหกสูตรสองได้หกเจ็ดแปด สูตรสามได้ตัวเดียวนะสี่ตัวเดียว แล้วก็ตัว ตัวแปรอีกตัวหนึ่งคือแปดกับเก้านะนี่แปดเก้า แปดเก้าศูนย์นี้ต้องมามาแน่ๆแปดกับเก้าตัวหนึ่ง ตัวนี้มันมันมีสี่อะติดสี่มาอีกตัวหนึ่งอะ ก็เท่ากับชนตัวนี้ฮะตัวแปดถ้าก็สูตรเนี้ยมันจะมาตัวหนึ่งแปดกับเก้าอะดูตัวชนก็หกนะ ตัวชนสูตรเนี้ยหก นะหกแปดหกเก้าอะหกแปดหกเก้า ไหลไปก่อนจับไปก่อนนะมาดูตอนเย็นนะว่าตอนเย็นเดี๋ยวผมจะลงให้ ผมจะตัดหาตัวเด่นนะตัวเด่น ตัดจากสูตรอีกหลายๆสูตรนะเราจะมาสรุปกันนะ นะเลือกก่อนนะจิ้มไปก่อนนะ ไปที่แปดเก้าเป็นหลักก่อนนะมีหกนะ แปดหกแปดเก้าไปก่อนนะแปดหกแปดเก้า ตัวแปรมัน ตัวแปรตัว C สี่ตัวนี้อันตรายนะสี่ตัวเนี้ย แปดหก แปดสี่แปดหกแปดเก้าสี่ ไปไปที่ตัวนี้ก่อนก็ได้ สี่ แปดหก ไปที่ตัวนี้ก่อนนะ สี่ตัวนี้อันตรายนะสี่แปดหก สี่แปดหก แปดหก ตัวที่นี่ตัวเนี้ยตัวนี้สูตรนี้ไม่น่าจะมานะผมคิดว่าสูตรนี้ไม่น่าหนึ่งสองสามไม่น่ามานะ อะไรไปนี่สามตัวจับไปก่อนนะ แตะไปก่อนเลยฮะสี่แปดหกสามหกประตูอะ เรามาดู วันนี้นะผมคิดสูตร ดับร้อยฮะ ดับร้อยแล้วตัดเลยสี่ตัวเองนะดับร้อย ดับร้อยเท่ากับว่าดับสิบเออดับหน่วยล่างนะเท่ากับดับหน่วยล่างมีค่าเท่ากันนะฮะ นะงวดเก่านะงวดเก่างวดเมื่อวันจันทร์นะ นะ เปรียบเทียบเอาไม่ต้องไหลตามผมก็ได้นะผมจับ ผมผมเราไปจับแต้มแต้มมันเดินมาดีๆมันอาจอยู่มันพลาด แต่ว่าสองเก้าเลขที่ว่ามันออกไปแล้วมันมาออกอีกอะดูดิ ครับ สองเก้า เลขเข้าหมดฮะแปดห้าในสูตร แปดห้า ตัวดับนะดับถูกนะครับดับดับล่าง หนึ่งกับห้าถูกนะครับ เพราะว่าล่างมันออก ล่างออกเก้าสองนะ ดับถูกนะดับบนศูนย์กับหนึ่งนะ ดับบนศูนย์กับหนึ่งออกแปดห้านะถูกนะ เข้านะ ดูตอนเย็นนะว่าจะสรุปว่าจะเลขดับตัวนี้จะดับอะไรฮะดับล่างดับบนนะ โอเคนะครับ จิ้มไปก่อนนะหกประตูนะครับ สี่แปดหก สี่เก้าหกก็ได้ฮะสี่เก้าหกกันนะ สี่เก้าหก โอเคนะครับ ไปก่อนหกประตูนะนะหกประตูจิ้มไปสามตัวเลยฮะ เดี๋ยวก็มาว่ากันล่างบนนะ ตัวสองตัวนะฮะโอเคนะครับจับไปก่อนนะครับ ตอนค่ำๆห้าโมงหกโมงเจอกันนะครับถ้าผมมีเวลาว่างผมทำเสร็จผมก็จะลงเลยบางทีบ่ายสองบ่ายสามก็ทำเสร็จก็ผมก็ลงไปเลยนะ ถ้าผมว่างนะ โอเคนะครับ